มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใครเป็นคนเคาะระฆัง ข้าขออนุญาตรายงานท่านผู้อาวุโสชี โจฟานมีแผ่นตราของท่านเจ้าสำนักแล้วก็เคาะระฆังเพื่อเรียกประชุมครั้งนี้และตอนนี้เขาต้องการให้ทุกๆคนในสำนักเดินทางไปยังสำนักสวรรค์มายา ว่าไงนะ ท่านเตรียมลงมือได้เลยเพื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้น <laughs> คารวะท่านเจ้าสำนัก ข้าจะทำตามที่ท่านสั่ง ท่านผู้อาวุโสชีทำไมท่านถึง สามหาว โจฟ้านนั้นมีเหรียญตาของท่านเจ้าสำนักอยู่เท่ากับว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดรองจากท่านเจ้าสำนักเท่านั้น คำพูดของเขาก็เหมือนกับคำพูดของท่านเจ้าสำนัก แล้วเจ้ากล้าดียังไงถึงขัดคำสั่งของเขาเจ้าคิดจะก่อกบฏอย่างนั้นเหรอ อ๋อข้าข้าน้อยไม่กล้า หืมเจ้าเฒ่านี่วางแผนอะไรอยู่กันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และในเมื่อนี้เป็นความต้องการของท่านเจ้าสำนัก พวกเราคงทำได้แค่ต้องทำตามเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราไม่ควรไปกันหมดโดยปล่อยให้สำนักว่างเปล่าได้ งั้นข้าจะขอให้มีเหล่าลูกศิษย์สำนักฝ่ายในและก็พวกผู้อาวุโสสำนักฝ่ายในบางคนอยู่เพื่อปกป้องสำนักได้ไหมพ่อบานโจ ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติยิ่งจะต้องระแวดระวังมากเป็นพิเศษแต่ว่าข้าจะมัวมาเสียเวลาไม่ได้ ตกลงพวกเราทำตามที่ท่านผู้ทรงภูมิฉีบอก เหล่าผู้ทรงภูมิและผู้อาวุโสแห่งสำนักฝ่ายในจะคอยอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องสำนัก ในขณะที่พวกหน่วยใช้แรงงานทั้งหมดไปกับข้า รับทราบครับ ท่านผู้ทรงภูมิชี้ทำไมท่านถึงปล่อยให้เกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ขึ้นล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ยังไงล่ะ พวกเราถึงควรปล่อยให้เจ้าเด็กนั่นทำตามใจตัวเอง ครั้งนี้ข้าจะปล่อยให้เขาหนีไปอีกไม่ได้ โดยที่ไม่ได้ก่อเรื่องอะไรเลย ฮ่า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  การที่ข้ากำจัดเขาคนเดียวนั้นมันยังไม่เพียงพอหรอกนะ พวกเราจะต้องจัดการกวาดล้างพวกหน่วยใช้แรงงานระดับหัวกะทิทั้งหมดแบบถอนรากถอนโคนเหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็พวกเขาอาจจะกลับผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และพวกเราจะต้องเสียใจกันในภายหลัง และตอนนี้เขามารนหาที่เอง เพราะงั้นพวกเราควรจะช่วยสนับสนุนแผนที่บ้าคลั่งของเขา และปล่อยให้เขาทำลายตัวของเขาเอง ฮ่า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  ครั้งนี้เจ้าเด็กนี่ล้ำเส้นเกินไปแล้วจริงๆ ครึ่งเดือนต่อมา โอ้พระเจ้าพ่อบานโจพาคนทั้งสำนักมาจริงๆด้วย ทำไมถึงมีคนมากมายมาช่วยผู้หญิงของพวกเรากันนะ
ฮะ ตำแหน่งของโจวฟ่านในสำนักมารชั่วร้ายนั้นสูงถึงขนาดไหนกันหรอ มันถึงขนาดที่ท่านเจ้าสำนักยอมให้เขาต่อสู้กับสำนักสวรรค์มายาเพียงแค่เขาเอ่ยปากขออย่างนั้นหรอ
พ่อบานโจชื่อเสียงของท่านนั้นช่างยิ่งใหญ่และหนักหน่วงดุจหินผาจริงๆ เจ้าสำนักถึงขนาดที่ปล่อยให้กองทัพขนาดนี้มากับท่าน ข้ารู้สึกอึ้งไปเลยที่ได้ติดสอยห้อยตามคนอย่างท่าน เงียบๆหน่อย เจ้าอย่ากระโตกกระตากไป อันเนี้ยไม่ได้เป็นเพราะเสียอู่เย่หรอกนะ โชคดีที่เขาไม่อยู่ที่สำนัก ข้าถึงพาคนมาได้เยอะขนาดนี้ อ้าว และอีกอย่างหนึ่งเจ้าพวกเนี้ยไม่รู้หรอกนะว่าทำไมข้าถึงพาพวกเขามา เพราะงั้นเจ้าไม่ต้องพูดอะไรนะ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนอธิบายทุกอย่างเอง เจ้าอยากจะช่วยนางจริงๆใช่ไหม แน่นอนสิ เจ้าอยากจะช่วยนางขนาดไหนกัน ข้าพร้อมจะบุกน้ำลุยไฟโดยไม่ลังเลเลย <laughs> ถ้างั้นปล่อยให้ข้าเป็นคนจัดการเอง <coughs> ทุกๆคนเราจะหยุดพักกันที่นี่ก่อน และข้าจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจว่าทำไมพวกเราถึงต้องไปที่สำนักสวรรค์มายา ทุกคนจงเตรียมตัวให้พร้อมไว้ พวกเราจะไปที่สำนักสวรรค์มายาเพื่อ บทขยี้สำนักสวรรค์มายาซะ และสอนบทเรียนที่น่าจดจำให้กับพวกเขา อ๋อว่าว่าไงนะ พ่อพ่อบ้านโจ แบบนั้นมันล้ำเส้นเกินไปนะ ความขัดแย้งระหว่างสำนักทั้งเก้านั้นเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย แต่ว่าการโจมตีสำนักอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลอันควร ถือว่าเป็นการก่อการร้ายนะ ยังไงแล้วตำหนักมังกรคู่ก็จะต้องยื่นมือเข้ามายุ่งเป็นแน่ และพวกเราก็จะต้องถูกลงโทษ มันไม่มีใครสามารถแบกรับความผิดนั้นไว้ได้หรอกนะ ไม่แม้แต่ท่านเจ้าสำนักเอง หืม เออเออเอออาจารย์ ถ้าท่านเจ้าสำนักไม่ได้มีเหตุจูงใจที่แท้จริงในการโจมตีพวกเขาแล้วล่ะก็ มันจะเป็นการดีที่สุดถ้าพวกเราจะถอยกลับไปตอนนี้ มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะ แต่ว่าถ้าพวกเรายังดึงดันไปต่อล่ะก็ ไม่มีพวกเราคนไหนที่สามารถแบกรับความรับผิดชอบนั้นไว้ได้ รวมถึงผลที่จะตามมา พวกท่านรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงไม่เคยอธิบาย ถึงเหตุผลที่แท้จริงที่ข้าพาพวกท่านออกมาในตอนที่พวกท่านยังอยู่ที่สำนักอ่ะหืม